เจ็บป่วยแต่ไม่เจ็บใจ เลือกประกันสุขภาพอย่างไรให้เหมาะกับคุณ ปัจจุบันนะคะ มีคนสนใจที่จะทำประกันสุขภาพกันมากขึ้น เนื่องจากว่ามีโรคภัยต่างๆเข้ามามากมาย โรคโควิด และจะมีโรคต่างๆตามเข้ามาอีก และถ้าเราไม่เตรียมการ เราไม่มีเงินสำรองฉุกเฉิน ประกันเป็นหนึ่งตัวช่วยค่ะ ที่จะทำให้ผ่อนหนักเป็นเบาได้ ค่าใช้จ่ายเรื่องของสุขภาพเยอะนะคะ เยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้เราลองดูประกันสุขภาพที่เหมาะกับตัวเรานะคะ มาเช็คกันนะคะว่าประกันตัวไหนที่เหมาะกับตัวเรา เช็คความเสี่ยงในการเกิดโรคของตัวเองนะคะ ว่าตัวเองมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรค มีกรรมพันธุ์ที่บ้าน มีโรคประจำตัวไหม ให้เราดูนะคะว่าเรามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน วงเงินคุ้มครองมากพอไหม วงเงินคุ้มครองต้องมากพอนะคะ ถ้าเราจะนอนโรงพยาบาลเอกชน จะต้องดูค่าห้องด้วยนะคะว่าค่าห้องเราเท่าไหร่ เราจะทำแบบเหมาจ่ายไหม หรือว่าเราจะทำเป็นแบบมีค่าห้อง แล้วแต่เรานะคะ ถ้ามีค่าห้อง ค่าเบี้ยก็จะถูก แต่ถ้าเป็นเหมาจ่าย เป็นการเหมาจ่าย หนึ่งล้านบาทต่อปี สองล้านบาทต่อปี สามล้านบาทต่อปี เบี้ยอาจจะแพงแต่อาจจะ cover มากกว่าที่เป็นค่าห้อง ดูว่าเรามีสวัสดิการ ค่ารักษาอะไรบ้าง เพียงพอไหม มีประกันสังคมไหม มีสวัสดิการประกันกลุ่มของบริษัทไหม มีอะไรบ้างที่จะมา cover เพียงพอไหม ถ้าไม่เพียงพอซื้อประกันสุขภาพเพิ่มแบบไหนดี ให้มัน cover กับค่าใช้จ่ายของเราในอนาคต เลือกความคุ้มครองแบบเหมาจ่าย ถ้าเราเลือกแบบเหมาจ่าย จะ cover หมดเลยนะคะ แต่เบี้ยจะแพงขึ้นมาแต่คุ้มมากค่ะ กรมธรรม์ควรต่ออายุแบบปีต่อปีนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำเป็นแบบรายเดือน รายสามเดือน รายหกเดือน อาจจะเสี่ยงเรื่องของถ้าสมมุติว่าถ้าเราจ่ายไม่ตรง หรือว่าทำให้ขาดอายุ ทำให้สุขภาพของเราไม่ต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นทำแบบเป็นรายปีดีที่สุดค่ะ แต่แล้วแต่เรานะคะว่าสภาพคล่องของเรามีมากน้อยแค่ไหน เอาที่เราสะดวกนะคะ แต่ถ้าเป็นรายปีได้เป็นรายปีค่ะ ลองดูนะคะว่าเราเหมาะสมกับแบบไหนที่ไหน ลองดูค่ะว่ามาเลือกประกันสุขภาพให้เหมาะกับตัวคุณค่ะ ช่องโค้ชเอสอนการเงินจะเอาความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมาฝากกันนะคะ ช่องโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ชเอ Easy Money